สวัสดีครับ โอ้โหมาเหมือนเดิมหน้าขาวเหมือนเดิมไหนมาดูดิ ไหนบอก โอ้โหจะมาจุ๊บทำไมวะเนี่ยไหนบอกจะไม่หน้าขาวไง นะอ๋อทนไม่ได้ต้องหน้าขาวเนาะถึงจะสวยเนาะ อ่ะวันนี้เราจะมารีวิวอะไรกันจ๊ะ
เราจะมารีวิวปืนยิงคนค่ะ
ยิงคนไงโอ้โห
นี่ปืนนี่ฮะปืน
<laughs> ไม่ใช่ครับเขาเรียกอะไรบล็อกแบต
บล็อกแบต
ไร้สายนะครับ
ไร้สาย
ยี่ห้อ OSUKA
คือกะ นี่ไม่ใช่
ญี่ปุ่น
OKT นะ
โอเคทีอะไรมั่วแล้วอ่ะมีสองรุ่นให้เลือกนะครับมาดู
AK
มันมีรุ่นลูกกับรุ่นพ่อ ดูรุ่นลูกก่อน
รุ่นน้อง
รุ่นน้องเอา
รุ่นลูกดีกว่า
เดี๋ยวนิดนึงก่อนตรงนี้ทั้งสองตัวเนี่ย แรงบิด รอบอะไรเท่ากันหมดนะครับแรงบิด420นิวตันเมตรนะครับรอบ
แรงบิด
4,400 รอบเท่ากัน128โวลต์อยู่ไหนวะ
120
อันนี้128โวลต์มันเนี่ยทำไมข้างในไม่ติดเนี่ย 128โวลต์เหมือนกันนะครับ
อันนี้
แต่แตกต่างกันก็คือนะฮะ
โอ้ย
แบตเตอรี่นี่ตัวนี้
แบตเตอรี่ไม่เหมือนกัน
แบตเล็ก2แอมป์อันนี้แบตใหญ่4แอมป์นะครับอึดกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ไอตัวเล็กเนี่ย จะไม่มีแถมอะไรเลยเนี่ยมีแถมที่ชาร์จอย่างเดียว นะฮะ นี่กล่องก็เป็นแค่นี้ข้างในก็ไม่มีอะไร นะฮะแต่ถ้ามาดูที่ตัวพ่อนี่ตัวพ่ออันนี้ตัวลูกมีแค่นั้น
โอ้น้องลูกมีน้อยเหรอโห
<laughs> ตัวพ่อนะครับดูมี กล่องกล่องสวยงามนี่ มีแบรนด์ OSUKA ให้ดูนี่นะฮะ ฝาเปิดได้ด้วยนะครับ
ฝาเปิดได้แต่ตรงนี้ไม่มีเลย
นี่มันเอาไว้วางของไงลูก
อ๋อ
เอ๊ะใครโทรเข้าไอ้นี่ มันถ่ายอยู่ป่าวะนะอ่ะลองถ่ายไปก่อนแล้วกันโอเคด้านในนะครับก็จะมีนี่โอเคชาร์จตัวเบลเลอร์เลยนะครับ
นี่
แบตให้อีกก้อนนึง มีแบตสำรองให้
แล้วก็อันนี้คือ เพิ่มเติม
ถุงมันจะเอาทำไม แล้วก็ มีหัวสว่านให้ด้วยนะนี่หัวสว่าน ใช้เป็นสว่านได้แต่อาจจะไม่ถนัดนะเอาไปเป็นบล็อกดีกว่า แล้วก็มีแถมลูกบล็อกให้อันนึงนะครับ
สว่างอัน
นี่ดูกล่องเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ สวยงาม ตัวนี้ครบ
แต่อันนี้จะเล็ก
เซ็ตใหญ่นะครับ อ่ะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ
นี่
อ๋อเดี๋ยวบอกระบบนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีสองเบอร์เบอร์หนึ่งและเบอร์สองการวิธีใช้งานนะครับ
อันนี้มีสองเบอร์
เราต้องกดให้มันเข้าก่อนนะ นี่เป็นลักษณะขันเข้าจะมีสองระดับนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยไฟขึ้นเขียวเรามากดตรงนี้ มันจะเลือกได้ไฟ ครับกดทีนึงมันจะเป็นเบอร์สองกดทีนึงเป็นเบอร์หนึ่งสลับอย่างนี้นะครับ เลือกเลยสองเบอร์ทั้งสองอันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการมันจะมีระบบกันน็อตตกด้วยผมก็งงเหมือนกันกันน็อตตกอ่ะ
ทางน้ำตก
วิธีระบบกันน็อตตกต้องกด สลับข้างให้มันเป็นการคลายออกก่อนนะครับนี่คลายออก ระบบกันน้ำตกก็จะขึ้นทำงานเลยเห็นไหมฮะ
อันนี้ใช้เป็นพัดลมได้เลย
แต่ถ้าฝั่งขันเข้าจะเป็นแค่เบอร์1กับเบอร์2นะครับเลือกได้ มีไฟแสดงฐานะนะครับมีไฟส่อง LED นะครับชัดเจนสวยงามนะครับนี่ว่าเรื่องราคาก่อนเลยพอแล้วแบตจะหมด ไอตัวเล็กเนี่ย เท่าไหร่เนาะ 1,540 บาทนะครับ 1,540 แต่มีแบตก้อนเดียวนะฮะมีที่ชาร์จแค่นี้เองไม่มีอะไรแถม แต่ตัวใหญ่จัดเต็มครบทุกอย่างนะครับราคา 2,400 บาทนะครับ ครบทุกอย่างนะครับและ2ตัวเนี่ยรับประกันให้6เดือนทั้งคู่นะครับ
ตัวเล็กมีอันนี้เพิ่มเติม
และมีอะไรเปลี่ยนให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวเป็นแบตอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามีปัญหา มีสามารถสั่งซื้ออะไรได้นะครับและตัวนี้ก็สามารถสั่งแบตเพิ่มเติมได้นะ ลูกหนึ่งน่าจะ600กว่าบาทมั้งครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ใช้งานไม่ได้เยอะเนี่ยนานๆใช้ในระหว่างวันแล้วก็แล้วระหว่างที่ไม่ได้ใช้ผมว่าชาร์จเอาไว้ก็น่าจะโอเคนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจบก็ต้องมาตัวนี้เลยนะครับแบตใหญ่ด้วยได้แบต2ก้อนด้วย แต่ราคาก็ต่างกันเกือบพันนะครับแล้วก็ทางร้านก็ยังจะมีตัวถูกอีกตัวหนึ่ง เป็นแบต2ก้อนแบบนี้เลยนะครับเป็นแบรนด์ตัวถูกนะครับ ชุดหนึ่งประมาณ 1,360 อันนั้นรับประกันให้3เดือนพอดีไม่ได้เอาขึ้นมาว่าอยากจะนำเสนอ present ตัวนี้มากกว่าเป็นเกรดที่ดีกว่านะครับแต่เราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับมี A B C แล้วแต่ตัดสินใจเอานะฮะ สุดท้ายนี้ก็ให้ฝากลูกค้านะครับช่วยอุดหนุนสินค้าตัวใหม่นี้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยว
อะไรอีก
ตัวเล็กมีของแถมอันนี้ด้วย
จ้าโอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับบ๊าย่บายเป็นกดปิดเลยลูก
ทุกคน
โอ้ยช้ากว่าเราอะ